Audi TT ตัว model year สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย นี่คือ Quattro มันไปตามสั่งเราเลย สาม สอง หนึ่ง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ไป ความเร็วสูงนิดนึง
หน้าตรงของ Audi TT หลังตรง
โหมดการขับขี่ผู้ชมรุ่นนี้ก็จะมีทั้ง Comfort Auto Dynamic มุดโคตรมันเลย เนี่ยคุณดูดิ ผมเร่งต่อได้ด้วยเห็นเวลาเลี้ยวแล้วไฟเขาจะเป็นไง เห็นป่ะความเป็นสปอร์ต roadster นะครับ ข้อเสียคืออะไรคือ cruise control ให้ดูด้วยใช้งานอย่างจะเลิกผลิตและใครพลาดครั้งนี้อาจจะต้องรอจับมือสองแล้วแหละ ถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบการขับขี่รถยนต์คันนี้ตอบโจทย์ทุกด้าน ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราเปิดตัวกันแบบมืดๆเลยนะฮะ เพราะว่าชื่อคลิปกับปกคลิปน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าผมจะพาไปขับรถยนต์อะไรนะ ก็ขออนุญาตสตาร์ทก่อน เดี๋ยวดูไฟหน้าด้วยว่าเขาจะทำงานยังไงเนาะอย่าเบรกนะครับ กดปุ่ม โอ้ นี่เดี๋ยวเขาตับปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเห็นไหมความเป็น แอล อี ดี ของเขา วันนี้เราก็อยู่กับ Audi TT Coupe นั่นเองราคาแข็งนะฮะ รหัส สี่สิบห้า TFSI Quattro S-Line นะครับ ราคาค่าตัว สามสามเก้าเก้า หรือ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นแหละ รถยนต์คันนี้ความเป็น TT คุณผู้ชมทำตลาดมา ยี่สิบ กว่าปี สาม เจน ผมว่า TT เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนเนี่ยรู้จักกันดีมากนะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยอยู่ในเกมอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆยังรู้จักเลย แต่ความน่าเสียดายนะที่ผมรีวิวตอนเช้าไปแล้วนะครับกับ พี วี ตอนเช้าไปแล้วบอกไปแล้วว่าเขาจะเลิกพัฒนาแล้ว เพราะว่าทาง Audi เขาบอกมานะครับว่า เดี๋ยวรุ่นนี้เนี่ยที่เป็นตัวถัง TT เนี่ยอาจจะกลับมาในรูปแบบของรถ อี วี นะครับเพราะอาจจะใช้ชื่อ e-tron ที ที หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเป็นตัวถัง TT เครื่องยนต์สันดาปจะเลิกผลิตแล้วนะครับ model year สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้คือรุ่นสุดท้ายแม่พูดแล้วใจหาย ราคาค่าตัว สามสามเก้าเก้า นะครับ model year นี้แพงกว่าตัวเก่า หนึ่งแสน บาท แต่คุณจะได้อะไรเยอะขึ้นผมว่าอันนี้คุ้มมาก อย่างแรกเลยภายนอกนะครับ กระจังหน้าแรงต่างไฟหน้าเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมนะครับ เป็นล้อนะ เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้ว รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็น สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็รุ่นนี้เป็นลวดลายใหม่นะครับ ในส่วนภายในนะครับ คืออาจจะมองว่าเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าพวกคอนโซลพวกอะไรเหมือนเดิมทั้งหมด แต่จริงๆตรงจอตัว Virtual Cockpit เขาเนี่ยเขาเพิ่มเติมฟังก์ชันตัว Apple CarPlay Android Auto มาให้เรียบร้อยแล้วนะก็เรียกได้ว่าเออมันก็ครบขึ้น แม้ว่าจอกลางจะไม่มีนะแต่ Apple CarPlay เนี่ยโชว์ตรงกลาง Virtual Cockpit นี่เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ Performance นะครับเครื่องยนต์เขา สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Direct Injection Turbo นั่นเองนะจากเดิม สองร้อยสามสิบ แรงม้าเนี่ย อัปเกรดเป็น สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะแล้วก็แรงบิดเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เกียร์เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชม เกียร์จากเดิม หก สปีด ตอนนี้เป็น S-Tronic เจ็ด สปีดนะก็เพิ่มแรงม้า เพิ่มจำนวนเกียร์ เพิ่มออปชั่น เพิ่ม Cruise Control กับราคา หนึ่งแสน บาท ผมว่าคุ้มนะ เออเขาเหมือนเหมือนทางจริง ๆ แล้วเนี่ยความเป็น Audi TT เนี่ยเขาจะอนุรักษ์ความเป็นรถเขาเรียกอะไรดิบๆไว้ คุณสังเกตไหมว่าจอกลางก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกระบบช่วยเหลือการขับขี่จะไม่เยอะมากนะ แต่รุ่นเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะส่งท้ายอ่ะ เหมือนส่งท้ายแล้วว่า เอ้ย เดี๋ยวจะเลิกผลิตและจะเลิกพัฒนาแล้วก็ใส่ออปชันมาให้แบบว่า เอ้ย มันมันมีความสะดวกสบายเพิ่มเติมมาหน่อย มี cruise มีตัว Apple CarPlay Android Auto เพิ่มเกียร์เพิ่มแรงม้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเขาน่าเล่นมากๆ ทีนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้สาระสำคัญคือจะพาไปลองขับกันว่าเจ้า Audi TT เวลาขับขี่ตอนกลางคืนเนี่ยเขาเป็นอย่างไร เพราะว่าคันนี้ Sport Roadster ขับสนุกอยู่แล้วเป็น Quattro ด้วย ก็คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ Quattro เนี่ยคือหนึบเป็นตุ๊กแกเลยนะแต่ก่อนไปลองขับกันเช่นเคยนะ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์รอบคันกันนะเราเริ่มกันที่ภายในก่อนแล้วกัน อันนี้คือโทนภายในห้องโดยสารทั้งหมด อันนี้คือผมปิดไฟทั้งหมดนะ เขาก็จะมีการเรืองแสงจากตรงชุดเนี่ยชุดระบบปรับอากาศนะมีฟอนต์สีขาว แล้วก็ตัวเป็นโนทัสตรงเนี้ยนะพวก Drive Select พวก Idling ตัว Traction ตัวไฟฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ปุ่มนี้คือปุ่ม Diff ตัวสปอยเลอร์หลังขึ้น ถัดมานะครับคุณผู้ชม ปุ่มตรงนี้เลยปุ่ม Volume เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงเปิดปิดเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็ด้านขวาปุ่ม Push Start นะแล้วก็การเรืองแสงตรงกลางตรงนี้ พวกเกียร์พวกแดชบอร์ดตรงกลางเนี่ยคอนโซลตรงเนี้ยเป็นสีแดงกับสีขาวทั้งหมด Ambient Light เขาจะมีสีเดียวคือสีขาวแบบนี้ก็จะมีตามขอบประตู ขอบที่วางขวด ตรงเท้านะคือลูกเล่นเขาจะไม่เยอะ อันนี้คือสไตล์ Audi นะคือถ้าเกิดเทียบกับรถ Luxury อ่ะผมว่า Mercedes-Benz นะลูกเล่นเยอะกว่านะครับ Mercedes-Benz ยืนหนึ่งเลย Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสีอ่า Ambient ช่ององช่องแอร์เขาเยอะมาก เยอะกว่า บี เอ็ม เยอะกว่า Audi เยอะกว่า Volvo เลยนะครับแต่รุ่นเนี้ยก็จะเน้นดิบๆนะเดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดูก่อน ในนี้คือเปิดไฟมาระดับหนึ่งคุณจะเห็นแบบโทนห้องโดยสารประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาไปทัวร์ภายนอกด้วย เพราะว่ารุ่นนี้นะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย แล้วก็เขาจะมี cornering light cornering light คือเวลาคุณเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู เปิดไฟเลี้ยวซ้าย นี่เห็นป่ะไฟก็จะติด นี่ปิดดับ ค่อยๆดับ ไม่ใช่แบบแบบปุ๊บเลยนะ เขาจะมีไฟ cornering อย่างที่บอก เปิดไฟเลี้ยวซ้ายติดด้านซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวาติดด้านขวา หรือว่าเวลาหมุนพวงมาลัยก็ติดเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูอีกทีนึง ดูตรงนี้ดีๆนะ ด้านซ้ายนะสาม สอง หนึ่ง นี่เห็นป่ะ ปิด ค่อยๆ dim ลง อ่ะด้านขวา สาม สอง หนึ่ง งอปิด ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปเดินรอบรถแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าพวกไฟหน้าไฟฉุกเฉินเขาเป็นยังไง ซึ่งรุ่นเนี้ย ด้านหน้า แอล อี ดี จริง ไฟเลี้ยวไฟอะไร แอล อี ดี จริงนะครับ แต่ยังไม่ใช่ sequential แต่ด้านหลังเนี่ย sequential นะไปดูกัน แป๊บหนึ่ง นะครับ ซึ่งไฟของรถยนต์คันนี้นะครับคุณผู้ชม ด้านหน้า แอล อี ดี Daylight เป็นเส้น แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวก็ แอล อี ดี แต่ไฟเลี้ยวด้านหน้ายังไม่ใช่ sequential sequential จะมีแค่ไฟท้ายเท่านั้นนะ เดี๋ยวพาไปเดินทัวร์กัน นี่คุณผู้ชมดูไฟด้านหลัง อันนี้คือ แอล อี ดี เขา แอล อี ดี Guide นะ ดูไฟเลี้ยว sequential นี่ นี่คือด้านหลังตรง นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟขอบด้านข้างก็จะมีไฟตรงนี้ด้วย แล้วก็ด้านนอก ส่วนไฟหน้าล่ะ ไม่ใช่ sequential อันนี้คือด้านหน้าตรงของ Audi TT สาระสำคัญคือเดี๋ยวจะพาไปลองขับกันคุณผู้ชมว่าเจ้า ที ที คันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าความเป็น Sport Roadster เนี่ย พอเปิดขึ้นมาเห็นป่ะ โทนห้องโดยสารในโคตร racing เลย และความเป็นรถ Audi รถยุโรปคุณผู้ชม พวกกลิ่นเบาะกลิ่นตัว Alcantara อะไรอย่างเงี้ยจะมีเอกลักษณ์มาก นะครับ ก็ก่อนไปชมกันคุณผู้ชม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วย รวมไปถึงอย่าลืมซูเปอร์กาแฟ Coffee Rich เคียงคู่สู้กับคุณทุกวัน
ชีวิตต้องขับเคลื่อน เรื่องอร่อยเข้มข้น ก็ต้องยกให้ซุปเปอร์กาแฟรสเข้มข้น
ฉะนั้นก็อย่ารอช้า อย่าลืมไปอุดหนุนซูเปอร์กาแฟเขาด้วยนะ กาแฟแรงๆนะครับ ดีดๆ คู่กับรถแรงๆ แบบนี้แน่นอนนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องเป็นแบบ super view แล้วไปทดลองขับกันเลยครับผม อ่า เปลี่ยนมุมกล้องมาที่เรียบร้อยนะ วันนี้เราจะพาไปลองขับ Sport Roadster ในตำนานนะครับ Audi TT ตัว model year สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นตัว สี่สิบห้า TFSI Quattro S-Line นะครับ ราคาค่าตัว สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก่อนอื่นใด ตอนนี้คือ ambient ภายในนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะอันนี้คือไม่ได้เปิดไฟเลยเลยนะ อย่าเบรกกดปุ่ม อื้อหือนี่ นี่คือตัว ที ที ปกตินะ แล้วดูไฟหน้าเขานะครับ ตัว แอล อี ดี ของเขาก็สามารถเนี่ยเขาปรับลองลองเขาเรียกว่าทดสอบตัวระบบของไฟหน้าว่าเขาปรับได้หรือไม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัวไฟก็จะมี cornering light มีอะไรต่างๆครบเลยเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะ แต่ไฟเลี้ยวด้านหน้ายังไม่ใช่ sequential นะ จะมีเฉพาะด้านหลังเท่านั้น คุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะสำหรับการรีวิวรอบคันแล้วก็ พี โอ วี กลางวันเนี่ยถ่ายไปแล้ว อันนี้เรามาเอา ambient ภายใน ซึ่งกลางคืนเนี่ยเมื่อกี้พาดูแล้วนะก็จะมีการเรืองแสง ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวสลับแดงแหละนะจะมี ambient ภายใน นะครับที่ให้ถึงความเร้าใจแล้วก็สิ่งที่โดดเด่นจริงๆ คือจอ Virtual Cockpit ที่เขาสามารถปรับการแสดงผลได้เนี่ยจะเอาชุดมาตรวัดใหญ่หรือจะเอาตรงกลางใหญ่แล้วก็รุ่นนี้เขาเพิ่มเติม Apple CarPlay Android Auto มาแล้วก็จะอยู่ในจอนี้เลยก็จะน่ารักน่ารักนะแต่เวลาเปิด Apple CarPlay Android Auto นะครับตัวมาตรวัดเนี่ยคุณจะปรับใหญ่ไม่ได้สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำรุ่นนี้นะผู้ชมใครที่แบบอยากเป็นแฟน Audi ใครอยากเป็นเจ้าของตัว ที ที Model Year สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้นะครับก็เป็นรุ่นสุดท้ายและ Volkswagen Group นะทาง Audi นะเขาบอกมาว่า ที ที ที่เป็นเครื่องเบนซินอย่างเงี้ยจะไม่พัฒนาต่อแล้วแต่ในอนาคตอาจจะกลับมาในโฉมที่เป็นแบบ อี วี อาจจะเป็น e-tron ที ที อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังไม่ทราบแต่เขาบอกว่าตัวถังยังอาจจะกลับมาได้อยู่แต่ถ้าเป็นตัวถังแล้วก็ขุมพลังเบนซินเนี่ยไม่มีแล้วนะใครเป็นแฟนรถยนต์คันนี้รีบจับจองนะครับผมพูดก่อนนิดนึงคุณผู้ชมตัวนี้ Model Year สองพันยี่สิบเอ็ด มีการปรับราคาเพิ่มเติมขึ้นมา หนึ่งแสน บาทตัวเก่าเนี่ยจะราคา สามสองเก้าเก้า ใช่ไหมคันนี้ สามสามเก้าเก้า เพิ่มมาแสนหนึ่งมีอะไรบ้างไล่เรียงให้ฟังกันภายนอกคุณผู้ชมเรื่องดีไซน์กระจังหน้าไฟหน้าเลยเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือล้อล้อเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะรุ่นก่อนหน้าจะเป็น สิบเจ็ด นิ้วแล้วก็ภายในอันนี้ผมว่าเปลี่ยนเยอะ นะมีการเพิ่มเติมตัวจอ Virtual Cockpit ที่อัปเกรดมาให้รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแสดงผลตรงนี้เลยแล้วก็ขุมพลัง เครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะสี่สูบ Direct Injection Turbo เหมือนเดิมนะแต่เพิ่มเติมแรงม้าจาก สองร้อยสามสิบ แรงม้าเป็น สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับรุ่นเดิม หก สปีด รุ่นนี้เป็น S-Tronic เจ็ด สปีด นั่นเองนะก็ถือว่าเยอะขึ้นและที่สำคัญเลย Cruise Control มีมาให้แล้วนะก่อนหน้านี้ไม่มีนะคุณต้องขับดิบๆเลยคันนี้มี Cruise มาให้แล้วแต่ไม่ใช่ Adaptive Cruise เฉยๆ นะครับเบื้องต้นประมาณนี้ หนึ่งแสน บาทก็ได้อะไรต่างๆเยอะขึ้นผมว่าเขาน่าจะแบบเหมือนส่งท้ายแหละนะเพิ่มเติมความสะดวกสบายให้หน่อยนึงแต่ก็ยังไม่เต็มนะเพราะว่าพวกกล้องรอบคัน Blind Spot หรือว่าจะเป็น Lane Keeping ระบบช่วยเบรกอะไรไม่มีเลยนะมีแค่ Cruise แล้วก็ระบบมาตรฐาน เอ บี เอส อี บี ดี Traction ถุงลมหกจุดมีมาให้ตามมาตรฐานนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้ตอนกลางคืนเนี่ยถ้าอยากดู Extreme เนี่ยไปดู พี โอ วี กลางวันนะแต่ Ambient กลางคืนเนี่ยนะเราจะมาเอา feel เราจะมาเอาแบบว่าบรรยากาศการขับขี่ว่าเฮ้ยสมมุติคุณซื้อ Audi ที ที ไปใช้ขับกลางคืนขับกลับบ้านอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะได้บรรยากาศแบบไหนนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือแบบอืม feel ดีมากอะนะกลิ่นของหนัง Nappa ผสม Alcantara เนี่ยผมบอกเลยว่ากลิ่นดีมากนะครับใครที่เคยสัมผัสรถยุโรปเนี่ยนะน่าจะชื่นชอบกันเพราะกลิ่นมันหอมนะ จะว่าผมโรคจิตก็ได้นะแต่กลิ่นมันหอมจริงๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเร่งตรงนี้กันนะครับไป นี่เหยียบเต็มร้อยโอ้ โอ้ เนี่ย จะร้อยยี่สิบแล้ว นี่คือโหมดปกตินะคุณผู้ชม นะครับผมขออนุญาตเปิดไฟนะจะได้เห็นแบบชัดเจนขึ้นหน่อยนี่นะโทนห้องโดยสารประมาณนี้นะครับความเป็น ที ที Sport Roadster นะครับก็คือตัวถังที่เป็นแบบอย่างเงี้ยนั่งสองท่านด้านหลังก็จะมีเบาะเล็กๆมาให้ซึ่งผมบอกเลยว่าน่าจะเหมาะสมกับการติดตั้งเบาะ ISOFIX เบาะเด็กมากกว่าอย่างผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผมรีวิวให้ดูแล้วนั่งไม่ได้ หัวติด ยัดยังไงก็นั่งไม่ได้นะครับเหมาะกับการเก็บของหรือให้เด็กๆนั่งหรือเบาะ baby seat มากกว่านะครับก็ถือว่ามันก็เป็นรถสไตล์เนี่ยเนาะอยากได้ความการขับขี่สนุกสนานแบบ roadster คุณก็จะเสียเรื่องความอเนกประสงค์ไปและที่สำคัญด้านหลังคุณผู้ชม เรื่องของ ห้องสัมภาระด้านท้ายเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยความจุประมาณสามร้อยห้าลิตรก็ไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็โหมดการขับขี่ผู้ชมรุ่นนี้ก็จะมีทั้ง Comfort Auto Dynamic อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคำว่า Auto ของเขาเนี่ยถ้าเอาง่ายๆคือ Normal นะครับส่วน Dynamic เนี่ยถ้าเข้าใจง่ายคือพวก Sport อะไรอย่างเงี้ยก็จะเล้าขึ้นอันนี้ผมปรับเป็นโหมด Auto ก่อนละกันขับแบบชิลๆนะครับเรื่อง Handling คันนี้หายห่วงด้วยความที่เขาเป็น Roadster ขับสนุกอยู่แล้วนะครับการ balance น้ำหนัก overhang ต่างๆเขาแบบเป็นรถที่แบบมุดสนุกอยู่แล้วและที่สำคัญเป็น Audi ที่เป็นรถยุโรปที่ยืนหนึ่งเรื่องแบบ handling เรื่องช่วงล่างอยู่แล้วและที่สำคัญเป็น Quattro ด้วย นะระบบขับสี่ของเขาเนี่ยหนึบอย่างตุ๊กแกเลยนี่คุณดู feel แรกเลยน้ำหนักพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าปรับความหนืดขึ้นตามความเร็วซึ่งไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำความเร็วสูงตั้งแต่ออกตัวยันยันความเร็วสูงเนี่ยระยะฟรีแทบไม่มีทุกย่านความเร็วคุณดูระยะฟรีไม่มีคืออะไรเดี๋ยวลองให้ดูนะนี่นะ เนี่ยเห็นป่ะ หักพวงมาลัยนิดเดียวเนี่ยส่ายแล้วเนี่ยนะครับแต่ในแง่ของผมส่ายไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือลองให้ดูว่ามันไปตามสั่งเราเลยระยะฟรีแทบไม่มีคือถ้าเกิดชอบขับรถเนี่ยในแง่ของการหักหลบด้วยความเร็วสูงต่างๆเนี่ยมันจะมั่นใจมาก และก็พอความเร็วต่ำน้ำหนักพวงมาลัยก็จะเบากว่านี้แล้วพอความเร็วสูงเนี่ยตอนนี้ประมาณร้อยนิดๆก็จะเริ่มหนืดขึ้นมาแล้วคืออัตราทดเขาจะแบบละเอียดมากอะเนี่ยขับขี่ด้วยความมั่นใจและที่สำคัญพวงมาลัยมั่นคง firm มาก นะคุณดูนะนี่ร้อยนิดๆขออนุญาตด้วย เห็นปะ พวงมาลัยไม่สั่นเลย นะครับแล้วไหนๆก็ว่างเนอะด้านหน้าด้านหลังไม่มีรถเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงให้ดูประมาณร้อยนิดๆสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เนี่ย นี่คือ Roadster นี่คือ Quattro นะครับอันนี้คือลองให้ดูในแง่แบบว่าเฮ้ยเกิดเหตุการณ์ที่จะต้องหักหลบกระทันหันหักหลบ กิ่งไม้หักหลบของหักหลบ หมาหักหลบอะไรเงี้ยมันจะมั่นใจอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปฟุบฟับฟุบฟับเลย นะครับแต่ก็แลกมากับความแบบตึงตังนิดนึง นะรถประเภทนี้เขาเตี้ยช่วงล่างอาจจะมีความแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ความที่เป็น Audi ความที่เป็นรถยุโรปคุณผู้ชมมันไม่ใช่กระด้างมันจะมีความนุ่มๆซับมาหน่อยนึงนะก็คือแบบไม่ได้แบบว่าปวดหลังอ่ะแต่ขับนานๆนี่ก็อันนี้อาจจะแบบเมื่อยล้านิดนึงเพราะว่าด้วยตัวรถเขาไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อแบบว่าเฮ้ยสะดวกสบายเหมือนรถเก๋งเหมือนอ่ะอย่างก่อนหน้านี้อย่าง อาร์ เอส สี่ อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นรถบ้านนั่งสบายไม่ใช่เขาเป็นรถ roadster นะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกันกับรถยุโรปที่แบบว่าผมบอกเลยว่าตึงตังนั่นคือมินิ go-kart feeling คือแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยแต่เนี่ยเออจะมีความ firm รู้สึกได้อะนะครับความพรีเมียมของเขานะทีนี้เดี๋ยวขากลับจะลองปรับเป็นตัวโหมด dynamic หรือโหมดสปอร์ตให้ดูด้วยว่าเป็นไง อย่าดูการเข้าโค้งคุณผู้ชม เหมือนว่าตัวล้อสี่ล้อเนี่ยเขาจะเลี้ยวหักไปให้เราเนี่ยพร้อมกันเลยคือมันกดมันจิกโค้งมาก นะครับก็ถือว่าขับขี่สนุกแหละ ถ้าถามผมนะ เอกลักษณ์ความเป็น roadster อ่ะ เนี่ยดูเข้าโค้งเนี่ยความเร็วประมาณแปดสิบนิดๆเนี่ยเห็นป่ะ ไม่มีอาการเลยเลยอันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเลนด้วยซึ่งจริงๆไม่ถูกกฎนะเปลี่ยนเลน เนี่ยคุณดูดิผมเร่งต่อได้ด้วยเห็นป่ะ ความมั่นใจอ่ะ นี่คือ ที ที นะครับทีนี้เข้าตรงนี้แล้วผมขออนุญาตปิดไฟจะลองเรื่องระบบไฟหน้าซึ่งไฟหน้าเขาเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วเขามี cornering light คือเวลาเข้าโค้งเนี่ยจะมีไฟส่องสว่างด้านข้างให้ดูด้วย แต่อย่างเงี้ยอาจจะไม่เห็น เราจะไปที่ประจำของเราคุณผู้ชมที่เขาจะมืดมากๆอ่ะผมจะลองให้ดูว่าเฮ้ยด้านข้างมันส่องสว่างขนาดไหน อืม มี cornering light ให้ด้วยนะครับก็เออ นะมีการเพิ่มเติมระบบอะไรต่างๆมาให้แบบเออขับขี่ด้วยความมั่นใจมากขึ้น ถึงผมถึงบอกไงว่าเป็นรุ่นที่ถ้ามีตังค์อ่ะ น่าเก็บจริงๆ เพราะว่าจะเลิกผลิตแล้วนี่ไฟหน้าเปิดปิดออโต้แสงสีขาวแบบนี้และเดี๋ยวโค้งด้านหน้าผมรอให้รถแจ๊สไปก่อนรอให้มืดมากๆนะว่าเวลาเลี้ยวแล้วไฟก็จะเป็นไง นี่ไฟหน้ากระจ่างแบบนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวดูโค้งตรงนี้คุณผู้ชม อ่ะดูโค้งนะ เห็นป่ะ เขาจะไม่ใช่การหมุนตัวโคมอ่ะเขาจะมีไฟอีกดวงค่อยๆดิมเวลาเราเปิดไฟเวลาเราหมุนพวงมาลัยองศาได้เสร็จปุ๊บอ่ะผมจอดก็ได้เนี่ย เห็นป่ะ ด้านขวามาด้านซ้าย เห็นป่ะ เนี่ย ก็จะเป็นการเรืองแสงไฟเพิ่มเติมเข้ามาให้เห็นว่าเฮ้ยเนี่ยด้านข้างมาสว่างขึ้นแล้วเขาจะมีไฟอีกดวงหนึ่งนะเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวเหมือนกันแล้วค่อยๆดิมดูหรูเลย นะทีนี้ปรับเป็นโหมดอ่า dynamic นี่ dynamic เรียบร้อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยพอปิดไฟแบบนี้จะสวยกว่าหรือเปิดไฟสวยกว่าแต่เปิดไฟแล้วกันเห็นสว่างกระจ่างตามากกว่า นี่เดี๋ยวรอถนนโล่งนะจะลองออกตัวตรงนี้แล้วก็ลองความเร็วนิดนึงให้ดู นะครับขออภัยด้วยจะลองตอนทางโล่งๆเนาะ เนี่ยนี่คือ Quattro ไม่มีฟรีไม่มีอะไรทิ้งเลย ดูอัตราเร่งดิ โอ้โหนี่เร็วสูงนะนี่เร็วสูงนะเบรกนิดนึงเข้าโค้ง โอ้โหโคตรจิกเลยอะ ดูดิ โอ้โห <laughs> และทีนี้นะครับผมจะลองตัว cruise control ให้ดูด้วยใช้งานอย่างไรก็จะมีก้านติ่งลงมาสมมุติคุณขับอยู่ร้อยหนึ่งเงี้ย นะครับตรงก้านน่ะจะมีจะมีหัวหัวก้านจะมีปุ่มกดปุ๊บล็อกเลย เนี่ยร้อยแปดก็ล็อกร้อยแปดไม่ adaptive นะไม่แปรผันให้นะครับอ่ะเร่งต่อไป ความเร็วสูงนิดนึง โอ้โห ความเร็วประมาณนึงนะ คุณดู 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 โคตรมันแล้วมันนิ่งมากคุณผู้ชมดูดิเห็นป่ะ ไม่มีการส่ายไม่มีอะไรเลยอ่ะ เออแต่มีข้อสังเกตหนึ่งกลิ่นไหม้ เข้ามา เยอะเหมือนกันยิ่งยิ่งเร่งแรงๆอ่ะยิ่งแรง กลิ่นแบบไดร์เป่าผมกลิ่นเหมือนคุณอยู่ในซาลอนน่ะ เออประมาณนี้ นะฮะก็ผมถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะแต่เรื่องออปชันเนี่ยคือระบบช่วยเหลือขับขี่เนี่ยไม่มีเลยนะมีแค่ cruise control นะเพราะจริงๆแล้วรถคันเนี้ยอาจจะต้องแบบพึ่งตัวเองเยอะหน่อยนึงเพราะว่าเขาเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ที่สนุกสนานคุณผู้ชมคือเขาไม่ได้แบบว่าเฮ้ยระบบช่วยเหลือเยอะอะไรอย่างนี้ นะฮะนี่ ดูเปลี่ยนเลนตรงนี้ โอ้โหดูมดโคตรมันเลย คุณดูดิ นะครับก็สรุปโดยรวม สำหรับ Audi ที ที Coupe สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ Quattro S-Line โหชื่อยาวนะฮะราคาค่าตัว สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องเบนซินสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Direct Injection Turbo นะแรงม้าอัปเกรดและเป็น สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติก็เพิ่มเติมมานะครับ S-Tronic ของเขาเป็น เจ็ด สปีดเรียบร้อยขับ สี่ Quattro นะก็เป็นรถสปอร์ต roadster ที่ไม่ทำให้เสียชื่อเสียงอยู่แล้วขับขี่สนุกมั่นใจอัตราเร่งก็ดูดินี่โหมด dynamic นะครับจะมีความแตกต่างเยอะคือถ้าเกิดคุณขับ comfort คุณขับขับอย่างเงี้ยคุณ kick down โฟใช่ไหม นะครับคุณก็จะ อาจจะรอประมาณสามวิ นะตัวรถถึงจะพุ่งไปแต่ถ้าเกิดคุณปรับเป็นโหมด auto นะครับ auto เนี่ยก็จะรอประมาณสองวินิดๆแต่พอเป็น dynamic วินิดๆเหยียบปุ๊บพุ่งเลย นะครับก็จะเป็นความแตกต่างของเขานะฮะซึ่งมันก็ดีนะคือมันปรับได้เยอะอยากขับในเมืองชิลๆปรับเป็นโหมด comfort นะครับเรื่องเรื่องพวงมาลัยต่างๆก็จะควบคุมง่ายมันจะไม่ได้ตึงมือจนเกินไปด้วยแล้วก็ในส่วนของอัตราบริโภคน้ำมันเมื่อกี้ผมรีไปแล้วแล้วก็ตอนที่ เร่งๆนะครับตอนที่อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูซิว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับที่หน้าจอเขาขึ้นอยู่ที่ สิบจุดสอง ลิตรต่อร้อยโล ก็น่าจะเฉลี่ยประมาณ เก้า ปลายๆอ่ะโอเคนะ คือเร่งขนาดเนี้ยเก้าปลายๆคุณคิดดูว่าถ้าเกิดขับเป็นโหมด comfort ขับในเมืองชิวๆมันได้อยู่แล้ว สิบเอ็ด สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยเออใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เน้นย้ำอีกทีนึงความเป็นสปอร์ต roadster นะครับข้อเสียคืออะไรคือมันการเก็บของการต่างๆมันน้อยอ่ะ นะเรียกได้ว่าถ้านั่งสองท่านแบบเนี้ยแล้วก็ด้านหลังแบบมีกระเป๋าคนละใบใหญ่ๆนะเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอาจจะขนได้แค่นั้น นะครับเพราะห้องโดยสารเขาจำกัดจริงๆ ถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบการขับขี่รถยนต์คันนี้ตอบโจทย์ทุกด้าน มุดมันพวงมาลัยคมช่วงล่าง firm นะฮะอัตราเร่งก็ตามโหมดการขับขี่ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าคันนี้การเก็บเสียงตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปเนี่ย จะเริ่มดังมากๆแล้ว นะครับมันเก็บเสียงอาจจะแบบว่าไม่ได้ดีมากมายนักนะครับแต่เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าอะไรเงี้ยก็คือดังลมปะทะเสียงจากถนนดังไปหมดแล้ว นะแต่ก็แลกมากับความเท่คุณผู้ชมผมรับได้ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บอกมาตั้งแต่ต้นคลิป มีตังซื้อเถอะ นะฮะเขาจะเลิกผลิตแล้วเป็นรุ่นสุดท้ายนะ model year สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ใส่ออปชั่นมาให้จัดเต็ม สามสามเก้าเก้า นะครับก็ถ้าเกิดใครพลาดครั้งนี้อาจจะต้องรอจับมือสองแล้วแหละฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับชื่นชอบประการใดมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยอยากดูรีวิวรอบคันจัดเต็มอยากดู พี โอ วี กลางวันย้อนไปดูได้ทั้งหมดเลยผมรีวิวมาหมดแล้วอันนี้คือ ambient ภายในหลักๆประมาณนี้นะฮะก็หวังว่าจะเต็มอิ่มกันนะครับมีอัตราเร่งมีอะไรให้ดูทั้งหมดเนาะนะวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปกับ Audi TT สี่สิบห้า TFSI Quattro S-Line คันนี้ราคาค่าตัว สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เป็น model year สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เนี่ย เนี่ยนี่คือ Roadster นี่คือ Roadster นะครับขอตัวลาไปก่อนนะฮะขออนุญาตไปขับต่อแล้วไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ดูนี่ <laughs> ขับหนุกจริง <laughs>